นี่นะครับเป็นการติดกล้องในรถนะฮะเห็นไหมครับ นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ การติดกล้องในรถนะฮะ กล้องจิ๋วนะฮะ ไม่จิ๋วครับใหญ่อยู่ฮะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มารีวิวสินค้าอีกแล้วนะฮะ ได้ สั่งซื้อมาจาก lazada ครับกล้องจิ๋วนะฮะ สายชาร์จครับตัวนี้นี่คือกล้องนะ กับขาตั้งกล้องนะ ถ้าเป็นที่ดูกระจกเนี่ยสวยรู้แล้วครับตัวนี้ฮะแต่เป็นน่าจะเป็น ลอกออกเป็นกาวสองหน้าหรือเปล่าครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเทสให้ดูนะฮะชาร์จแบตก่อนนะฮะ จะรีวิวกล้องจิ๋วนะฮะ สั่งซื้อมาจาก lazada นะครับวันนี้นะฮะ Let's go นะฮะจะลองดูนะ ว่ามันจะชัดหรือเปล่าครับ นี่คือคู่มือครับเมนนวลครับ นี่ครับคู่มือนะครับมี คิว อาร์ code นะครับสแกนฮะ นี่นะครับ นี่ครับสวิตช์มันครับโหมดมีโหมดแล้วก็มี on off ตรงอยู่ตรงนี้นะ นะฮะ กำลังชาร์จอยู่นะฮะ Let's go
กูกินเองกูก็ไม่เห็นอาการนะสิถ้าไม่เห็นอาการกูจะสนุกได้ยังไงวะ อ๋อเหรอ
ดูกันต่อได้นะฮะนี่สทีวีผมนะฮะ
มึงอะไรให้พวกกูเนี่ยกินแล้วก็รอดูอาการพวกกูสองคนว่างั้น
นี่นะครับเป็นการติดกล้องในรถนะฮะเห็นไหมครับ นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ การติดกล้องในรถนะฮะ กล้องจิ๋วนะฮะ ไม่จิ๋วครับใหญ่อยู่ฮะ จะเป็นการลองบันทึกวิดีโอนะฮะ กดนี้นะฮะ กดนี้นะฮะกดบันทึกครับ เริ่มบันทึกแล้วนะฮะ เริ่มบันทึกแล้วนะฮะอันนี้เป็นตัวถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปบันทึกวิดีโอนะฮะ อาจไม่ชัดนะฮะ นี่ฮะ ครับทำคนเดียวอย่างนี้ครับ วนกลับ มาตัวนี้ตัวรูปเบาะ ใช้ถ่ายนะครับเป็นหัวผมฮะ นี่ครับบันทึกได้ครับบันทึกได้ครับ บันทึกได้นะ เจ๋งไหมฮะ เวลาเชื่อมต่อโทรศัพท์มันจะไม่สามารถควบคุมอะไรจะไม่ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ การทำให้มันบิงไปอะไรในกับค่าตั้งค่าอะไรได้ครับถ้าใช้กับรถครับ นะฮะ ตัวนี้คือวิดีโอที่ถ่ายเสร็จแล้วก็กดตรงนี้อัดวิดีโอครับ นี่คือรูปภาพนะฮะถ่ายรูปภาพกดตรงนี้ฮะ นะฮะ จะมีอะไรเยอะแยะครับถ้ามาเข้ากับ เครื่องเล่นของรถครับ Android ของรถฮะ ตั้งค่าเป็น สอง เค สี่ เค หนึ่งร้อยแปดสิบ เจ็ด ร้อยยี่สิบ พี ร้อย ร้อยแปดสิบ เออ พันแปดสิบ พี สอง เค สี่ เค ได้หมดนะฮะตรงนี้ฮะ นะฮะ กับกล้องราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ ได้เท่านี้ก็โอเคนะฮะ แบ็กกลับครับแบ็กกลับ ชัวร์ ลองกดเข้ามาใหม่ฮะนี่ครับ หาวิธีลดกล้องนะฮะให้ลดให้มันกล้องเล็กให้มันซูมเล็กลงฮะมันซูมใหญ่เกินไปฮะ นะฮะ นี่ครับลองมาดูวิธีการลบนะฮะผมย้ายกล้องมาอยู่ตรงนู้นนะฮะ วิธีการจะจะลบครับ เข้าตรงนี้นะเป็นรูปฟันเฟืองนะฮะ ตรงนี้เลื่อนขึ้นมาครับ delete เลยฮะกด delete ฮะ ชัวร์ S R U E ชัวร์ แบ็กกลับครับ เปิดใหม่ ชัวร์ กลับ เปิดใหม่ครับเต็มหน้าจอครับต่อไปนี้นะฮะ เห็นหน้าผมชัดเจนนะฮะต่อไปนี้นะฮะ ผมขยับกล้องไปไว้ที่ตรงนี้นะฮะต่อไปนี้นะฮะ จุดยึดกล้องนี้ก็ยึดกล้องเสร็จตรงนี้ได้ฮะถอดสายชาร์จออกสายชาร์จมันสั้นนะฮะสั้นนะฮะ พอแปะนี้แล้วก็เอากล้องมาติดใส่เหล็กได้ครับติดเหล็กฮะ นะฮะต่อไปนี้ครับผมได้ถ่าย <laughs> ทำผมขับรถ อย่างทั่วถึงนะต่อไปนี้นะฮะ let's go นะ เป็นไงครับสุดยอดไหมฮะ